สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่อง Long Spoil จะมาสปอยหนังเรื่อง คนเหล็กภาค 2 Judgment Day วันพิพากษา ปี 1995 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ผ่านมา 11 ปี ซาร่าคอนเนอร์ได้รอดพ้นจากการถูกตามล่าจากหุ่นสังหาร T-800 และได้หลบไปใช้ชีวิตอยู่กับพวกทหารรับจ้าง หรือนักค้าอาวุธสงครามในอเมริกาใต้เพื่อเลี้ยงลูกชาย ต่อมาซาร่าได้สูญเสียชายผู้เป็นรักแท้ชื่อว่าคายริส อย่างไรก็ดีคายริสได้มอบอีกหนึ่งชีวิตให้กับเธอเอาไว้ ลูกชายของเธอตอนนี้เติบโตเป็นหนุ่มวัยรุ่นมีนามว่าจอห์นคอนเนอร์ ที่ตอนนี้จอห์นคอนเนอร์ก็ได้แยกจากแม่ไป และได้รับการเลี้ยงดูจากครอบครัวบุญธรรมที่ไม่เป็นธรรม เนื่องมาจากความพยายามของซาร่าที่จะทำลายโรงงานผลิตชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์หลากหลายแห่ง เธอก็เลยถูกจับกุมให้ไปอยู่ที่โรงพยาบาลประสาทเปตคาเรโด ภายใต้การควบคุมของดร.เพชแมน นักจิตวิทยาอาชญากรรม ถึงแม้ว่าโรงพยาบาลนี้จะเหมือนกับขุมนรกจากการปฏิบัติของผู้คุมใจทราม แต่มันก็เทียบไม่ได้เลยกับเธอที่ฝันร้ายแทบทุกคืน เรื่องราวจะเป็นยังไงก็มาฟังผมสปอยได้เลยนะครับ คนเหล็กได้เริ่มต้นที่ปี 2029 ตอนนี้ได้เกิดสงครามขึ้นระหว่างมนุษย์กับระบบคอมพิวเตอร์ที่สั่งการให้หุ่นยนต์ไปไล่ล่ามนุษย์ คอมพิวเตอร์ที่ควบคุมหุ่นยนต์มีชื่อว่าสกายเน็ต เป้าหมายก็คือฆ่าผู้นำผู้ที่ต่อต้านที่เป็นมนุษย์จอห์นคอนเนอร์ หุ่นยนต์พิฆาตตัวแรกที่ส่งมาฆ่าซาร่าคอนเนอร์แต่ไม่สำเร็จ หุ่นยนต์ตัวที่สองที่ส่งมาฆ่าจอห์นคอนเนอร์ตั้งแต่เขายังเด็ก กลุ่มต่อต้านก็ได้ส่งหุ่นยนต์มาเพื่อพิทักษ์จอห์นเหมือนกัน ขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะได้พบจอห์นก่อนก็เท่านั้น คืนหนึ่งได้เกิดแสงสว่างมีสายฟ้าฟาดเกิดขึ้นอยู่ที่ลานจอดรถบรรทุก อีกไม่นานก็มีชายปริศนาร่างยักษ์เปลือยกายอยู่ที่หลังรถ เขาก็คือ T-800 รุ่นเดียวกันกับภาคแรกที่ถูกยึดมาได้และได้รับการติดตั้งโปรแกรมใหม่ มีภารกิจคุ้มครองจอห์นและซาร่าคอนเนอร์ ความพิเศษก็คือมีแค่ร่างกายที่แข็งแรง T-800 ได้เข้าไปในร้านเหล้าและสแกนมอเตอร์ไซค์เอาไว้ พอเดินไปข้างในก็สแกนชายที่มีร่างกายเท่ากัน ฉันต้องการเสื้อผ้ารองเท้าและมอเตอร์ไซค์ของนาย ผิดแล้วโว้ย นายลืมคำว่ากรุณา พูดเสร็จก็ซิก้าไปจิ้ม T-800 T-800 ก็ไม่เป็นไร T-800 ก็ตอบโต้ด้วยการบีบมือไบเกอร์ แล้วก็วิ่งเข้าไปในครัว คนที่อยู่ในร้านก็เข้ามาลุม T-800 ก็จัดการอย่างราบคาบ ไบเกอร์เห็นท่าไม่ดีก็เลยมอบกุญแจและเสื้อผ้าให้ก่อนจะขับมอเตอร์ไซค์ไปลุงเจ้าของร้านก็ออกมาพร้อมปืน อย่าเอามอเตอร์ไซค์ฉันไปไม่งั้นยิงเละแน่ เอ๊ะ งง มอเตอร์ไซค์เป็นของลุงหรือของหนุ่มไบเกอร์กันแน่ T-800 เดินเข้าหาทำท่าจะเอาเรื่อง แต่กระชากปืนมาและหยิบแว่นตามาใส่ขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไปอย่างเท่ มีตำรวจขับรถมาเจอสายฟ้าฟาดอีกแล้วด้วยความสงสัยตำรวจคนนั้นก็เดินเข้าไปดูไม่นานก็แปลกใจเพราะเห็นรั้วตะแกรงเหล็กถูกเจาะเป็นวงกลมแล้วก็มีชายเปลือยกายรูปร่างปราดเปรียวเข้ามากระชวกตำรวจเขาคือคนเหล็กรุ่นT-1000ได้มายึดปืนยึดเสื้อผ้ายึดรถของตำรวจรุ่นT-1000เป็นรุ่นที่ใหม่กว่าเป็นตัวหลอมละลายฉลาดรวดเร็วแข็งแรงทันเหตุการณ์หลังจากนั้นก็ค้นหาคนชื่อจอห์นคอนเนอร์ในที่สุดก็ได้ที่อยู่ตามที่ต้องการจอห์นคอนเนอร์คือเด็กน้อยวัย 13 ปีผู้อยู่อาศัยกับพ่อแม่บุญธรรมจอห์นเข้าไปข้างในแล้วเก็บห้องเดี๋ยวนี้เลยแม่บุญธรรมพูดยังไงจอห์นก็ไม่ฟังแม่บุญธรรมนายจู้จี้น่าดูให้ตายสิฉันเบื่อเด็กคนนี้เต็มทีแล้วนะถามอะไรก็ไม่ตอบลุกขึ้นมาช่วยฉันหน่อยสิพอดอะไรเล่าเขาไม่ได้ทำความสะอาดห้องมาเป็นเดือนแล้วนะรอแป๊บนะเดี๋ยวผมจัดการให้จอห์นเข้าบ้านไปเลยตามที่แม่สั่งด้วยเขาไม่ใช่แม่ผมพอดจอห์นอาศัยอยู่กับพ่อแม่บุญธรรมที่นำเขามาเลี้ยงจอห์นจึงเป็นเด็กมีปัญหาไม่เชื่อพ่อแม่บุญธรรมและมักจะออกไปสร้างปัญหานอกบ้านอยู่บ่อยครั้งตัดภาพมาที่โรงพยาบาลประสาทเพชรโคโลราโดแคลิฟอร์เนียซาร่าคอนเนอร์ได้ดัดแปลงเตียงของเธอให้เป็นที่ออกกำลังกายในห้องคนไข้ภายใต้การดูแลของดร.เพชเชนแมนซึ่งตอนนี้ด็อกเตอร์ได้ให้ความรู้กับนักศึกษาแพทย์คนไข้รายนี้น่าสนใจมากผมติดตามอาการมาหลายปีเป็นหญิงอายุ 29 ปีเราวินิจฉัยว่าเป็นประสาทหลอนอย่างต่อเนื่องมักจะมีอาการเครียดกังวลและระแวงตลอดเวลาภาพหลอนของเธอจะมีลักษณะพิเศษมากเธอเชื่อว่าจะมีหุ่นยนต์เป็นหุ่นยนต์พิฆาตซึ่งหน้าตาดูเหมือนคนถูกส่งมาจากอนาคตเพื่อมาฆ่าเธอยิ่งไปกว่านั้นผัวของเธอเป็นทหารก็ได้ส่งหุ่นยนต์มาปกป้องเธอมาจากอนาคตเช่นกันเอาล่ะครับถึงห้องเธอแล้วครับอรุณสวัสดิ์ซาร่า <laughs> เธอเอาปากกาแทงหัวเข่าผมเมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อนเธอพยายามหนีครั้งแล้วครั้งเล่าเอาละไปห้องอื่นกันต่อดีกว่าดักลัดผมไม่อยากเห็นห้องคนไข้หรือแบบนั้นช่วยจัดการทีได้ครับด็อกเตอร์ได้เวลากินยาแล้วคุณคอนเนอร์ฉันไม่กินยาแจ็คกี้ฉันไม่อยากแย่ไปกว่านี้แล้วเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลก็อัดซาร่าเตะไปกระแทกผนังและก็ตะบองไฟฟ้าช็อตแล้วก็บังคับให้เธอกินยาจากนั้นT-1000ก็ตามหาจอห์นคอนเนอร์ คุณเป็นผู้ปกครองของจอห์นคอนเนอร์ใช่ไหมครับคุณตำรวจเขาไปก่อเรื่องอะไรไว้ขอคุยกับเขาหน่อยได้ไหมได้ถ้าเขาอยู่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแต่เช้าไม่รู้ไปไหนคุณมีรูปถ่ายของเขาไหมพอบอกได้ไหมว่ามีเรื่องอะไรกันผมแค่อยากถามเขาเท่านั้นเองหน้าตาดีซะด้วยนะผมขอเก็บรูปนี้เอาไว้ได้ไหมได้ค่ะเมื่อเช้ามีคนมาถามหาเขาเหมือนกันตัวใหญ่ๆขี่มอเตอร์ไซค์ตัดภาพมาที่จอห์นคอนเนอร์เขาเป็นเด็กเกเรแม้จะเก่งด้านคอมพิวเตอร์แต่นำมาใช้อย่างไม่ถูกต้องเช่นแฮกตู้ ATM นำเงินคนอื่นมาใช้รีบไปกันเถอะนี่แม่น้อยเหรอใช่ดูสวยดีเนาะไม่หรอกแม่เสียสติไปแล้วตอนนี้อยู่เพสโคราโดโรงพยาบาลป้าแม่จะระเบิดโรงคอมพิวเตอร์แต่โดนยิงและถูกจับแย่จัง แม่คงบ้าไปจริงๆ ไปกันเถอะ ไปใช้เงินกันดีกว่า ตัดภาพมาที่ซาร่าฝันว่าคายรีบมาหา เขามาเตือนเธอและบอกให้เธอไปช่วยลูกเหลือเวลาในโลกไม่มากแล้วนะซาร่าคายอย่าไป ในความฝันเธอก็วิ่งตามหาคาย เปิดประตูออกมาก็เจอสนามเด็กเล่น ขณะนั้นเองท้องฟ้าก็แปรปรวน เธอตะโกนบอกเด็กให้เข้ามาข้างในอาคาร อีกไม่นานเธอก็ตื่นมาจากฝัน ซาร่าเธอก็ไปบอกกับด็อกเตอร์ว่าตอนนี้เธอหายดีแล้ว เธออยากเจอลูก สุดท้ายคำขอของเธอก็ไม่ได้ผลด็อกเตอร์บอกว่าต้องอยู่ที่นี่อีก 6 เดือน มันจึงทำให้ซาร่าคลุ้มคลั่งมากๆ ทางด้านคนเหล็กก็ขับรถสแกนหาจอห์นคอนเนอร์ พบเป้าหมาย คนเหล็กก็เลยเลี้ยวมอเตอร์ไซค์ตัดหน้ารถเอาดื้อๆ หลังจากนั้นก็ขับรถตามจอห์นคอนเนอร์ไป ทางด้านT-1000ก็ไล่ถามหาจอห์นคอนเนอร์ไปเรื่อยๆ ฉันเพิ่งแยกจากเขาไป 15 นาทีนี้เอง เขาบอกว่าจะไปแกรอเรียใช่ไหม ใช่ แกรอเรียเหรอ ส่วนจอห์นก็ไปเล่นเกมกับทิมเพื่อนของเขา ทิมอาสาจะไปแลกเหรียญเพิ่มเพื่อมาเล่นเกมต่อ เฮ้ย รู้จักคนนี้ไหม ไม่รู้จักเลยฮะ แล้วทิมก็รีบวิ่งมาบอกจอห์น จอห์นมีตำรวจตามหานายอยู่นายดูสิ ตายแล้วแยกกันเพื่อน เร็ว แล้วจอห์นก็วิ่งไปที่หลังร้านT-1000ก็ไล่ตามมาติดๆ จอห์นก็เลยวิ่งไปเจอT-800เปิดประตูเข้ามา ในมือถือปืนลูกซองพร้อมที่จะยิง แล้วก็เจอT-1000ควักปืนออกมาหมอบลงแล้วยิงกระสุนออกไป กว่าT-800จะใส่กระสุนทันT-1000ก็ยิงกระหน่ำโดนคนรอบข้างบ้างโดนผนังบ้าง ส่วนT-800ที่มีร่างกายเป็นเหล็กก็มาบังลูกกระสุนให้จอห์นจังหวะที่T-1000ใส่ลูกกระสุนT-800ก็กระหน่ำยิงT-1000โดนยิงจนร่างพรุนแต่ก็ไม่เป็นอะไร เพราะเป็นโลหะหลอมละลายอีกหน่อยเนื้อก็ประสานกัน แล้วก็จับT-800โยนออกจากร้าน ส่วนจอห์นคอนเนอร์อยู่ไม่ได้แล้วกลัวทั้งสองอย่างทั้งคนเหล็กและตัวหลอมละลาย จึงรีบวิ่งหนีเพื่อเอาตัวรอด วิ่งออกมาคว้าเอามอเตอร์ไซค์คู่ใจแต่สตาร์ทไม่ติด จึงT-1000ตามมาทันจึงสตาร์ทติด แล้วก็วิ่งไล่จอห์นตามมาติดๆแล้วก็ห่าง
จนเกือบขับไปชนรถบรรทุกขนาดใหญ่ จากนั้นT-1000ก็ไปแย่งคนขับรถบรรทุกขับไล่ล่าจอห์นรถคันนี้ไม่หลีกก็ชนแหลกT-800เห็นจอห์นอยู่ไกลๆก็ขับมอเตอร์ไซค์ตาม จอห์นเห็นว่าทางตรงไม่ปลอดภัยก็เลยหักเลี้ยวขวาไปแอบใต้สะพาน หลังจากนั้นก็คิดว่าตัวเองรอดแล้วแต่มันไม่ใช่ รถบรรทุกขนาดใหญ่กระโดดสะพานไล่ล่าจอห์น จอห์นจึงตัดสินใจหักมอเตอร์ไซค์ไปถนนที่แคบและโค้ง มันจึงทำให้รถบรรทุกขับลำบากไปพอสมควร ตอนนี้T-800ก็ขับมอเตอร์ไซค์มาทันทั้งสองแล้ว แต่หาทางลงยังไม่ได้T-1000ก็ขับรถไปชนสะพานจนหลังคาหลุด ส่วนT-800ก็ลงมาอย่างเท่ แล้วก็หาโอกาสแซงรถบรรทุก จะแซงซ้ายรถบรรทุกก็หักซ้าย ก็เลยเปิดโอกาสให้แซงขวาไปช่วยจอห์นได้ทัน หลังจากนั้นก็เอาปืนยิงที่ล้อรถบรรทุก มันจึงทำให้T-1000ควบคุมรถบรรทุกไม่ได้จึงไปชนคอสะพาน หลังจากนั้นน้ำมันก็รั่วT-800ก็ระปืนยิงเข้าไปทำให้รถระเบิดT-800ก็เลยจอดดูผลงานของตัวเองว่าT-1000ตายหรือยัง พอแน่ใจว่าไม่มีอะไรก็เลยขับรถหนี แต่ทว่าT-1000ก็ยังไม่ตาย เตรียมไล่ล่าจอห์นต่อไป
โอเค ขอเวลานอกจอดรถก่อนจอดรถ นายเป็นหุ่นพิฆาตใช่ไหม
ใช่เนียวได้101อ้าวพากผิดมาตลอดเลย จะขอเรียกT-101เป็นT-800ก็แล้วกันนะครับ
ตายสิ ของจริง นายมีหุ่นอยู่ข้างในใช่ไหม
ฉันมีเนื้อหนังหุ้มโครงกระดูกเหล็กอยู่
นายคงไม่ได้มาฆ่าฉันนะ นายต้องการอะไร
หน้าที่ของฉันคือคุ้มครองเธอ
อีกคนนึงก็เป็นคนเหล็กเหมือนนายใช่ไหม
เป็นของฉันรุ่นT-1000เข้าใหม่กว่า รุ่นโพลีโมติกโพลีอันรอย
หมายความว่าไงอ่ะ
ก็โลหะเหลวไง
แล้วเราจะไปไหนล่ะ
ออกจากเมืองให้เร็วที่สุดเพื่อหนีT-1000
แวะไปบ้านหน่อยได้ไหมจะไปเอาของหน่อย
ไม่ได้T-1000จะต้องไปดักรอเธออยู่ที่นั่นแน่นอน
พอกลับบ้านไม่ได้จอห์นก็เลยโทรไปหาแม่บุญธรรม แต่วันนี้แม่บุญธรรมพูดดีดี มันผิดปกติเธอไม่พูดดีขนาดนี้
เอ๊ะ ไอหมาบ้ามันเห่าอะไรของมันหุบปากได้แล้ว
จอห์นนี่มันก็ดึกมากแล้วอย่าให้แม่เป็นห่วง ลูกเงียบไป ลูกเป็นอะไรหรือเปล่า ผมฟังอยู่ ผมสบายดี
แน่ใจเหรอว่าไม่เป็นไร แล้วหมาเธอชื่ออะไร
แม็ก นี่ดาเนียล เจฟฟี่เป็นอะไรผมได้ยินเสียงมันเห่า มีอะไรหรือเปล่า มูฟี่สบายดีลูก มันสบายดี ลูกอยู่ไหน
พ่อแม่บุญธรรมเธอตายแล้ว
เดี๋ยวนะ นายบอกว่ามันเลียนแบบทุกอย่างที่สัมผัสได้เหรอ
ทุกอย่างที่มันสัมผัสได้และมีขนาดใกล้เคียงกัน
งั้นทำไมไม่แปลงเป็นระเบิดมาจับฉันล่ะ
มันเป็นเครื่องกลที่ซับซ้อน ปืนกับระเบิดเป็นกลไกที่เคลื่อนไหว มันทำอย่างนั้นไม่ได้ แต่ทำเป็นโลหะรูปต่างๆได้ เช่นมีด หรืออาวุธมีคม
ถ้าอย่างนั้นเราต้องไปช่วยแม่ออกมานะ
ไม่ได้หรอกT-1000คงล่วงหน้าไปแล้ว และปลอมเป็นซาร่าคอนเนอร์ รอเธออยู่ที่นั่น
เยี่ยมเลย แล้วแม่จะเป็นยังไง
ปกติคนที่ถูกลอบเลียนจะโดนฆ่าก่อน
แย่แล้วถ้างั้นเราต้องรีบไป
ไม่ได้ มันไม่ได้อยู่ที่เป้าหมาย ฉันมีหน้าที่แค่มาป้องกันตัวนาย
ฟังนะ ฉันจะไปช่วยแม่ฉัน และสั่งให้นายช่วยฉัน และห้ามฆ่าใครไม่ได้นะ
T-1000ก็มาถึงโรงพยาบาลตามคาด เพื่อจะมาหาซาร่าคอนเนอร์
ขณะเดียวกันซาร่าคอนเนอร์ก็จะแอบหนีออกจากโรงพยาบาลเหมือนกัน
T-1000ที่ฝังตัวอยู่ในพื้นก็ค่อยๆลุกขึ้นมาเพื่อจะมาปลอมตัวเป็นรปภ.ก็เลยต้องกำจัดรปภ.ตัวจริงก่อน เมื่อกำจัดได้ก็เลยเอาศพไปซ่อนเพื่อไม่สงสัย แล้วก็ตามหาซาร่าคอนเนอร์ต่อไป ซึ่งซาร่าคอนเนอร์ก็ไปจับดร.เปเซนแมนมาเป็นตัวประกัน เปิดประตูสิถอยไปไม่งั้นฉันจะฉีดยาจริงๆนะอย่าขยับทิ้งอาวุธซะหลังจากนั้นซาร่าก็หลุดออกมาได้รปภ.ก็เลยกดปุ่มสัญญาณเตือน T-1000 ก็รู้ทันทีว่าซาร่ากำลังจะหนีซาร่าก็วิ่งมาเปิดประตูลิฟต์พอประตูลิฟต์เปิดออกมาก็เจอ T-800 เธอจึงกลัวมากๆเพราะ T-800 เคยไล่ล่าเธอในภาคแรกเธอก็เลยวิ่งย้อนไปทางเดิมก็เลยถูกหมอและพยาบาลจับตัวเธอตะโกนร้องบอกหมอพยาบาลว่ามันจะฆ่าเรามันจะฆ่าเราแต่ว่าแทนที่จะทำร้าย T-800 ก็มาช่วยเธอเอาไว้แต่ก็ไม่ได้ทำถึงตายแค่สลบก็พอซาร่าก็ยิ่งแปลกใจทำไม T-800 ถึงมากับลูกของเธอไม่เป็นไรนะแม่เข้ามาช่วยเราไม่เป็นไรหลังจากนั้น T-1000 ก็เดินทะลุประตูเหล็กเข้ามาก็ลืมไปว่าในมือถือปืนก็เลยขลุกขระนิดหน่อยเริ่มก่อนได้เปรียบ T-800 ก็ยิงทันทียิงโดนหลายนัด T-1000 ก็ไม่เป็นไร T-1000 ยิงสวนไป T-800 ก็เอาร่างกายบังลูกกระสุนให้ซาร่าและจอห์นก็เลยเข้าไปในลิฟต์เพื่อจะหนี T-1000 ก็พยายามจะงัดประตูลิฟต์ก็เลยเจอปืนลูกซองยิงจนหัวแบะแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็กระโดดลงหลังคาลิฟต์แทงมีดลงมาหวังสังหารคนในลิฟต์ T-800 ก็ยิงปืนสวนขึ้นไปส่วนซาร่าก็คว้าปืนยิงต่อสู้ด้วยแล้วก็หนีออกมาได้รถตำรวจผ่านมาพอดีซาร่าก็ปืนจี้เพื่อชิงรถตำรวจหนี T-1000 พยายามวิ่งตามรถของพวกเขาแม้จะถูกยิงจนร่างพรุนในที่สุดก็กระโดดขึ้นรถมาได้แต่ก็ต้องโดนยิงจนตกรถพวกเขาจึงหนีมาได้อีกครั้งก็เลยเอารถตำรวจไปซ่อนที่ปั๊มน้ำมันร้างและรักษาตัว นายมีชีวิตได้นานแค่ไหน 120 ปีกับแบตเตอรี่ชุดเดียว นายเรียนรู้เกี่ยวกับที่ไม่ใช่โปรแกรมได้ไหม จะได้เป็นแบบว่ามนุษย์มากกว่านี้ จะไม่เป็นหุ่นตลอด CPU ของฉันเป็นคอมพิวเตอร์ที่เรียนรู้ได้ ยิ่งสัมผัสมนุษย์เท่าไหร่ก็ได้เรียนรู้มาก ถ้างั้นเรารีเซ็ตระบบได้ไหม ซาร่าก็เลยจัดการเอา CPU ออกมา จึงทำให้ T-800 หยุดทำงาน ซาร่าต้องการจะทุบทิ้ง จอห์นก็มาห้ามเอาไว้ หลบไปหน้าจอห์นอย่าฆ่าเขา เราต้องการเขา ฟังนะลูก เราจัดการกันเองได้ แต่เขาเป็นสิ่งเดียวที่พิสูจน์ได้ว่าเรามีอนาคตในสงครามนั้น แม่ไม่เชื่อ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมานี่เป็นโอกาสสุดท้ายของเรา ลบไป ไม่ครับ ถ้าอนาคตผมเป็นผู้นำทหารแม่น่าจะเชื่อผู้นำคนนี้บ้าง แม้แต่แม่ตัวเองยังไม่ฟัง แล้วใครจะฟังผม แล้วรุ่งขึ้นพวกเขาทั้งสามก็ออกเดินทางต่อ เราต้องไปให้ไกลจากเมืองนี้ให้มากที่สุดไปทางใต้ จอห์นเห็นหน้าT-800นิ่งตลอดก็เลยบอกให้ยิ้มซะบ้าง ยิ้มเหรอ ใช่ รู้จักไหมยิ้มนะเห็นผู้ชายคนนั้นไหม นั่นแหละยิ้มแหละ แล้วT-800ก็หัดยิ้มตามก็ได้ประมาณนี้แหละ
ฉันอยากรู้ว่าสกายเน็ตสร้างขึ้นยังไงใครรับผิดชอบ คนที่รับผิดชอบโดยตรงก็คือไมเบนเน็ตไดสันเขาเป็นผู้อำนวยการพิเศษในไซเบอร์ไดน์ซิสเต็มอีก 2-3 เดือนเขาจะปฏิวัติวงการไมโครโปรเซสเซอร์อีก 3 ปีไซเบอร์ไดน์จะเป็นผู้ค้าคอมพิวเตอร์ให้กับกองทัพที่ใหญ่ที่สุดเครื่องบินกองทัพที่อัปเกรดจากไซเบอร์ไดน์จะขับโดยไร้คนแผนการป้องกันประเทศต่อไปจะไม่ได้ใช้คนตัดสินใจสกายเน็ตจะเรียนรู้และตัดสินใจเองต่อมาซาร่าและจอห์นก็มาถึงที่แห่งหนึ่งเพื่อจะมาขนอาวุธที่สะสมเอาไว้เพื่อไปถล่มบ้านดร.ไดสัน T-800 ได้ปืนกลขนาดใหญ่ในที่สุด T-800 ก็ยิ้มเป็นขณะที่ซาร่านั่งเล่นอยู่ก็เผลอหลับแล้วก็ฝันอีกเหมือนเดิมเธอฝันถึงเหตุการณ์วันที่จะสิ้นโลกมีไฟบรรลัยกัลป์ถล่มลงมาราบเป็นหน้ากองแล้วเธอก็สะดุ้งตื่นรีบคว้าอาวุธเดินไปที่รถเพียงลำพัง ซาร่าก็ได้บุกไปบ้านที่ดร.ไดสันคนเดียวเธอไปเพื่อไปเก็บดร.ไดสันไม่สร้างสกายเน็ตสำเร็จแต่ซาร่าก็ยิงพลาดทำให้ดร.ไดสันรู้ตัวเมื่อเห็นว่ายิงพลาดซาร่าก็สาดกระสุนเข้าไปอย่างไม่ยั้งแล้วก็เดินเข้าไปในบ้านเจอลูกกับภรรยาของไดสันก็เลยใจอ่อนยิงไม่ลงจอห์นกับT-800ก็ตามมาทันก็เลยเข้าไปปลอบใจทั้งสองฝ่ายพวกนายเป็นใครกันจอห์นก็เลยสั่งให้T-8000ถอดแขนที่เป็นเหล็กออกมาไดสันนั่งฟังเรื่องราวทั้งหมดที่หุ่นพิฆาตเล่าออกมาสกายเน็ตวันพิพากษาและสิ่งที่จะเกิดในคืนนั้นดร.ไดสันก็พาทั้งหมดบุกเข้าไปที่บริษัทเพื่อไปทำลายฐานข้อมูลทั้งหมดพอพวกเขาไปถึงก็เข้าไม่ได้เพราะยามรู้ทันจึงตัดสัญญาณฟ้องเนาะส่งทุกอย่างมาที่นี่เดี๋ยวนี้เลย รอไม่ได้แล้วT-800ก็เลยระเบิดประตูเข้ามาจากนั้นก็ทำลายฮาร์ดดิสก์ซีดีรอมทุกอย่างและช่วยกันวางระเบิดไม่ให้เหลือซากจอห์นก็วิ่งมาบอกว่ามีแขกมาเยือนตำรวจเหรอมอกี่คนเหรอหมดกรมเลยมั้งแล้วT-800ก็อาสาไปเจรจากับตำรวจโดยใช้ปืนแก๊ตลิงสาดลงไปยิงไม่ให้โดนทำให้ตำรวจหนีหัวซุกหัวซุนยิงจนลูกกระสุนหมดจึงเปลี่ยนมาใช้ M79 จำนวนผู้บาดเจ็บ ไม่มีส่วนจอห์นกับไดสันก็มาถึงห้องเก็บ CPU T-800 แล้วเตรียมที่จะเอาไปทำลายหลังจากนั้นตำรวจก็เข้ามาในอาคารจึงทำให้ดร.ไดสันถูกยิงแต่เขาก็ถือชนวนระเบิดเอาไว้สุดท้ายภารกิจของพวกเขาก็สำเร็จสามารถระเบิดโครงการไซเบอร์ไดน์ไปได้พอจะออกมาจากอาคารก็เจอตำรวจยิงแก๊สน้ำตาT-800ก็ออกไปยิงขาตำรวจเพื่อเปิดทางแล้วไปขับรถตำรวจเพื่อมารับจอห์นและซาร่าขณะเดียวกันT-1000ก็ตามหาจอห์นคอนเนอร์อยู่ข้างบนอาคารแล้วก็เหลือบไปเห็นรถพวกจอห์นกำลังจะหนีเฮลิคอปเตอร์วนมาพอดีก็เลยขับมอเตอร์ไซค์พุ่งทะยานจนไปถึงเฮลิคอปเตอร์ใช้หัวโหม่งจนกระจกเครื่องบินแตกแล้วก็แทรกตัวเข้าไปข้างในออกไป
แล้วก็ขับเฮลิคอปเตอร์ไล่ล่าพวกโจร มีฮอตามมา มันแน่ๆ ทั้งสองฝ่ายก็สาดกระสุนใส่กัน ซาร่าพลาดท่าโดนยิงไปที่ขา T-800 ก็เลยเบรกรถให้เฮลิคอปเตอร์ชน แต่รถก็เสียหลักพลิกคว่ำอยู่ดี T-1000 ออกจากซากเฮลิคอปเตอร์มาได้ ก็มาขอรถบรรทุกไนโตรเจนเหลว ฉันต้องการรถคุณ รถเก่าเอาไปเลยจ้ะ รถบรรทุกก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เนื่องด้วยเป็นรถเก่ารถบรรทุกจึงตามมาทัน ก็เลยโดนชนท้าย ช่วยขับให้หน่อยเดี๋ยวฉันจะไปจัดการมัน T-800 9 M79 ไปยิงที่ล้อรถบรรทุก แล้วรถบรรทุกก็เสียหลักพลิกคว่ำ T-1000 ก็เลยไปแช่ไนโตรเจนเหลว จนแข็งไปทั้งตัว T-800 ก็คว้าปืนมายิงแตกกระจายเหมือนเศษแก้ว แต่ทว่าที่นี่เป็นโรงงานเหล็กหลอม ความร้อนของไฟทำให้เหล็กหลอมละลายไหลมารวมกัน กลายเป็นT-1000เหมือนเดิม เร็วครับแม่มันมาแล้วลุกขึ้นลุกขึ้น แล้วทั้งสามก็หนีเข้าไปในโรงงานหลอมเหล็กด้วยความร้อนT-1000จับแต่อะไรก็มักจะเป็นอย่างนั้น เมื่อรู้ว่าหนีไม่ทันก็ให้ซาร่าและจอห์นหนีไปก่อนT-1000มาสู้กับT-800ดูเหมือนT-800จะสู้ไม่ได้ เพราะT-1000ทันสมัยกว่า ก็เลยโดนT-1000จัดการจนเครื่องดับไป เมื่อจัดการสำเร็จก็ปลอมตัวเป็นซาร่าคอนเนอร์ เรียกหาจอห์น จอห์นตกหลุมพรางก็เลยเข้าไปหา แล้วซาร่าตัวจริงก็โผล่มาแล้วบอกว่าให้หลบไป แล้วอัดลูกซองเข้าไปเป็นชุดหญิงจนลูกกระสุนหมดT-1000ก็กลับมาเหมือนเดิม แล้วT-800ก็เปิดพลังงานสำรอง แล้วใช้ M79 มายิงT-1000จนร่างแยก แล้วหล่นลงไปในบ่อหลอมเหล็ก ซึ่งคราวนี้T-1000ก็ไม่รอด แล้วจอห์นก็โยน CPU ลงไปเพื่อทำลาย เพื่อมีใครเอาไปสร้างต่อจบกันที ยังมี CPU อันหนึ่งอยู่ตรงนี้ แล้วT-800ก็เสียสละให้พวกเขาทำลาย จอห์นคอนเนอร์เสียใจคัดค้านแต่ก็ไม่เป็นผล และแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ